รูเบน อโมริมออกมากล่าวชื่นชมจิตวิญญาณนักสู้ของลูกทีม หลังจากที่ปีศาจแดงบุกไปเสมอกับลิเวอร์พูล2-2 อย่างสุดมันในศึกแดงเดือดที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทำเซอร์ไพรส์แฟนบอลและสื่อทั่วโลกโดยการบุกแบ่งแต้มจากลิเวอร์พูลแม้ว่าก่อนหน้านี้ครับพวกเขาจะแพ้รวดในพรีเมียร์ลีกถึง 3 นัดติดต่อกัน แถมยังยิงประตูไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว โดยนายใหญ่ชาวโปรตุเกสครับแสดงให้เห็นถึงความเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ และเกือบทำให้หงแดงต้องพ่ายแพ้คาบ้านตัวเองด้วยซ้ำ โดยอโมริมนั้นให้สัมภาษณ์ว่า มันควรเป็นประเด็นใหญ่สำหรับนักเตะของเรา ซึ่งทุกคนคิดว่าคุณมีความสามารถแต่ไม่มีศักยภาพ นี่คือสิ่งที่เราต้องต่อสู้ และมันถึงเวลาแล้วที่เราสมควรเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ ผมคิดว่ามันชัดเจนมากเมื่อเราใส่ใจ เมื่อเราสู้ทุกจังหวะ เมื่อเราย่ำแย่ เมื่อเราอ่อนล้าตอนที่เกมจบลง เราคือทีมที่ดี หากเราไม่ทำแบบนี้ทุกครั้ง เราก็จะแพ้ในทุกๆเกม มันชัดเจนสำหรับทุกคน เรา control จังหวะเกมได้ดี ทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลมีโอกาส เราควบคุมสถานการณ์ได้ มันก่อให้เกิดความแตกต่างในเกมนี้ คุณสามารถเห็นได้ในเกมนี้ว่าเราไม่ได้ทุลักทุเลตลอดเวลา เรา control บอลได้ บางครั้งเราได้บอล บางครั้งเราทำฟาวล์ แต่มันเป็นเกมที่ดี พวกเขามีนักเตะคุณภาพ และคุณควรทำให้ได้อย่างนี้ทุกนัด ดาโลมีความเร็ว บรูโน่มีความฉลาด ดังนั้นเราสามารถใช้สิ่งนี้จากพวกเขาได้ ในช่วงท้ายเกมนะครับที่แอนฟิลด์เนี่ยแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีโอกาสทองที่จะพลิกเอาชนะลิเวอร์พูล3-2 แต่ว่าลูกยิงของแม็กควายนั้นหลุดกรอบออกไป ตรงนี้ครับอโมริมก็ให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับผมการทิ้งโอกาสหรือการเล่นได้แย่นั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แต่สำหรับผมแล้วประเด็นสำคัญคือแฮร์รี่ทุ่มเททุกอย่างในสนามมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ส่วนอีกเรื่องนึงครับเรื่องของฟอร์มของทีมนั้นอโมริมบอกว่ามันชัดเจนมากทุกคนคิดตรงกัน เราต้องเริ่มต้นมีความเสมอต้นเสมอปลายได้แล้ว ทั้งแนวทางการเล่นและรายการที่เราต้องลงสนาม ดังนั้นมันต้องเริ่มต้นได้แล้วในวันนี้